I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied.
สวัสดีครับผมช่างบิวนะครับ เจ้าของเพจคอมประกอบราคาถูก วันนี้ผมมี KYBOARD ที เค แอล เป็น KYBOARD ที่ไม่มีตัวเลขนะ ไม่ใช่ไม่มี คือเขาตัดออกนะฮะ เพื่อให้มันเล็กได้ประโยชน์ในการใช้สอยเพิ่มมากขึ้น ก็คือถ้าเรามีโต๊ะที่มันเล็กๆ แล้วก็เอา KYBOARD ตัวนี้ไปวาง แล้วก็มีพื้นที่ในการใช้งานเมาส์เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับสาย gaming เพราะตัวนี้เป็นสินค้าของ Tsunami รุ่น เอ็ม เค ศูนย์ สาม KYBOARD Gaming Gear Tsunami นะฮะ บอกก่อนคือว่าทำอุปกรณ์ Gaming Gear เนี่ยออกมาหลายอย่างนะ ก็มีหูฟังเมาส์ มีเคส มีชุดน้ำ มีอะไรหลายๆอย่างมากมายเลย ตอนนี้เขามาทำ KYBOARD ทำ KYBOARD ขึ้นมาเองก็จริง แต่ปุ่มที่เขาใช้เป็นปุ่มของ Outemu เป็นปุ่มที่มีชื่อเสียงมากในวงการ KYBOARD นะครับ ก็คืออาจจะเป็น body รูปแบบของ Tsunami ที่ผลิตขึ้นมา แต่ใช้ปุ่มมาตรฐานโลกแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เขาทำออกมาจะมีอยู่ สาม สวิตช์นะฮะ จะมีสวิตช์ Blue สวิตช์ Red แล้วก็สวิตช์ Brown ตัวนี้ที่ผมได้มาเป็น Brown คือเสียงจะค่อนข้างเงียบ ไม่รบกวนคนที่อยู่ด้วย คนที่อยู่ในห้องนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับพัสดุที่ทำเนี่ยฮะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะฮะ เกรดดีแน่นอน ผมจับที่ตัวกล่องเนี่ยน้ำหนักก็ดีนะ ยังไม่ได้ดูข้างในไม่รู้ว่าหนักกล่องหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกมันกล่องมันก็แค่กระดาษนะ หนักข้างในอยู่แล้วแหละ อ่ะ แกะออกมาก็จะประมาณนี้ มีกระดาษคู่มือที่เราไม่เคยอ่านกันมาด้วย แถมให้ด้วย คู่มือนี้ก็จะประมาณว่าปุ่มฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ฟังก์ชัน เอฟ สอง ทำอะไร ถ้าเราจะอ่านก็อ่านเนาะ ถ้าไม่อ่านก็ก็กดสุ่มๆเอามันใช้ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บแป๊บนึง ไซส์ก็จะประมาณนี้ฮะ เล็กๆ ไม่ยาว เพราะว่าตัดปุ่มตัวเลขออกไป สำหรับสาย gaming นะฮะ ตัวนี้แนะนำเลยคือเราไม่ค่อยได้ใช้ตัวเลขอยู่แล้ว แต่ถ้าพวกทำงาน Word Excel เนี่ย เราจะต้องมีการใช้ตัวเลขค่อนข้างบ่อย ก็อาจจะไม่ถนัด แต่ถ้าเน้นพื้นที่ใช้สอยคุ้มสุดๆ มันสั้นกว่า KYBOARD ธรรมดาค่อนข้างเยอะนะฮะ ประมาณนี้ที่หายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบไฟกัน เพราะตัวนี้นี่เปลี่ยนไฟได้แปดโหมด เดี๋ยวมาดูประมาณแสงสีเป็นยังไงนะ ตอนเราเสียบใช้งานจริง เอาละครับทีนี้ไฟมันจะประมาณนี้นะฮะเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวอักษรเนี่ย มันจะมีไฟลอดขึ้นมาเฉพาะตัวภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า ตัวภาษาไทยเนี่ยเขาพิมพ์ทับลงไปอีกทีหนึ่ง ไฟจะมีลอดแต่ตัวภาษาอังกฤษแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ได้ ไฟลอดทั้งตัวภาษาไทยด้วยอะไรด้วยเราต้องไปซื้อ keycap ต่างหากมาเอา keycap มาเปลี่ยนมันสามารถเปลี่ยน keycap ได้ตัวนี้ เอ๊ะ ถอดเปลี่ยนได้เลย เนี่ยเราอยากเปลี่ยนตัวไหนเราก็เปลี่ยน ไว้มันไม่ได้เอาตัวแงะมาแต่คือถอดให้ดูว่ามันถอดได้นะถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อ keycap มามันมีตัวแงะมาให้อยู่แล้วเนี่ย สามารถถอดเปลี่ยนได้ตัวนี้จะเป็น brown สีน้ำตาล นะฮะเสียงเงียบ เสียงจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันจะไม่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนพวก Blue switch ทีนี้เรามาดูโหมดไฟกันเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กลับก่อน อะไรนะอย่างนี้ เนี่ยเปลี่ยนง่ายครับ พัสดุ อย่างดีแข็งแรงพลาสติก เอ บี เอส มีไฟแปดโหมดนะครับแล้วก็ สายเนี่ย ยาว หนึ่งจุดหก เมตรจะ หนึ่งจุดห้า ก็ไม่ห้า หนึ่งจุดหก นะครับ ปุ่มเขาเนี่ย สามารถใช้งานได้ ห้าหมื่น ครั้งเนี่ยเรากดเอ้ย ห้าหมื่น ล้านครั้งเนี่ยกดอย่างเงี้ยก็ อึดแน่นอน ห้าหมื่น ล้านครั้งกว่าจะพังเนาะ หรือถ้าพังก่อน ห้าหมื่น ล้านครั้ง ก็ประกันให้สองปี ประกันจากทางสึนามิเลยฮะส่งเคลมจากสึนามิได้เลยบริษัทสึนามิเคลมได้ทันที เดี๋ยวเรามาดูปุ่มโหมดไฟกันนะครับว่า เปลี่ยนโหมดยังไง รู้สึกจะเป็นฟังก์ชันตัวนี้ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ บวก เอฟ สิบสอง ไม่ใช่ อ่าโอเคฟังก์ชันบวกตัวนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาไล่โหมดกันใหม่ แปดโหมดจะเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้โหมดที่หนึ่ง ไฟตัวเนี้ยอ่า สามารถเอ่อเขาเรียกอะไรดับติดได้ให้เป็นจังหวะแต่จะไม่สามารถ เปลี่ยนสลับเหมือน อาร์ จี บี ที่ว่าเป็นขาวไปขาวไปส้มไปฟ้าอะไรเงี้ยไม่ได้ฮะแต่ว่าไฟเนี่ยมันจะเป็นโหมดของมันเดี๋ยวเรามาดูฮะว่าประมาณไหนอันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับไฟติดทุกดวง ก็จะมีขาวส้มเขียวฟ้าชมพู แล้วก็ ส้มเข้มมั้ง เปลี่ยนโหมดไฟโหมดที่หนึ่งจะประมาณนี้ ติดดับนะครับเป็นติดแล้วก็ดับเป็นโหมดไฟ ไฟจะไม่ได้วิ่งนะฮะจะเป็นโหมดของไฟดูดีๆ โหมดที่สอง อ่าไฟจะสลับไปเรื่อยๆแต่ก็ยังเป็นที่ แถวไฟเดิมก็คือขาวส้มเขียวฟ้าชมพูส้มเข้ม โหมดที่สาม โหมดแรกวิ่งจากบนลงล่างโหมดสามวิ่งจากล่างขึ้นบนโหมดสี่ โหมดสี่ก็คือจะติดแบบจากกลางกลางแล้วก็ไล่ไปขอบล่างขอบบนนะ โหมดห้า วิ่งจาก ขอบล่างขอบบนเข้ากลาง โหมดที่หก เอ่อน่าจะวิ่งสุ่มมั้งฮะ ตามรูปเลย ที่เห็นเจ็ดคือปิด อ๋อไม่ใช่ปิดคือกดเป็นแถวนี่นะครับดูสังเกต ก็จะติดแถวล่างอันนี้ก็น่าจะติดแถวกลาง นี่นี่คือโหมดที่เจ็ดนะครับ มาดูโหมดที่แปดกันสุดท้าย อ๋อ ติดรีติดรีนะครับติดแล้วก็รีรีแสงลงแล้วก็สว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับสวิตช์โอเตมุเปลี่ยน keycap ได้ คีย์บอร์ดประเภท ที เค แอล ไม่มีตัวเลข เน้นใช้งานราคาโคตรถูกหกร้อยเก้าสิบบาท เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ เอาไว้ใต้ description ของผมถ้าใครสนใจจะเข้าไปสั่งก็ไปสั่งตรงที่ LAZADA ร้านค้าของซึนามิได้เลยนะครับ ก็โดยรวมตัวนี้ผมว่าโอเคเลยสำหรับราคาแล้วก็ การออกแบบมานะการใช้งานผมให้ คะแนนนี่เจ็ดเต็มสิบแล้วกัน เน้นที่ราคาก่อนเลยแล้วก็พื้นที่ใช้งาน มันจะเดี๋ยวสักครู่นะผมจะเอาคีย์บอร์ดมาเทียบให้ดูว่า คีย์บอร์ดทั่วๆไปมันยาวประมาณไหน เนี่ย เห็นไหม มันก็ ถือว่า ประหยัดพื้นที่ในการที่เราจะมีใช้เมาส์ตรงนี้ได้อีก ค่อนข้างมากเลย ค่อนข้างมากเลย โอเคนะครับสำหรับรีวิวคีย์บอร์ดซึนามิวันนี้ รุ่น เอ็ม เค ศูนย์สาม มีสามสวิตช์ Blue Red Brown ให้ลองใช้กันดู Blue มีเสียงดัง Red ค่อยลงมาหน่อย Brown นี่คือจะ เน้นคือเงียบไปเลย แล้วถ้าเกิดว่าโอกาสหน้าผมมีเวลาเนี่ยแล้วมีอะไรที่สินค้าอะไรที่มันคุ้มคุ้มตังคือไม่แพงมากแล้วใช้งานแล้วมันก็ผมคิดว่ามันคุ้มอ่ะเดี๋ยวผมจะเอามาฝาก รีวิวให้ชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ